สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่อง Artist Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของเหล่าศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง นักดนตรี ผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ในโลกของเรา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาคาร แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง สัญลักษณ์ของการปฏิวัติ และสัญลักษณ์ของความหวัง คุณพร้อมหรือยังที่จะดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าทึ่งของ GuggenheimMuseum Bilbao และชายผู้ที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ นั่นคือ FrankGehry สถาปนิกผู้ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของเมืองทั้งเมืองให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คุณเชื่อไหมว่า อาคารเพียงหลังเดียวจะสามารถปลุกเมืองทั้งเมืองให้ตื่นขึ้นจากหลับไหลได้ ผมจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และมันเกิดขึ้นที่ Bilbao ประเทศสเปน เรื่องราวที่เราจะเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่ประวัติของพิพิธภัณฑ์ แต่มันคือเรื่องราวของวิสัยทัศน์ ความท้าทาย และชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้คุณประจักษ์ถึงพลังของศิลปะและสถาปัตยกรรม พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษแปดสิบเมือง Bilbao ในแคว้นบาสก์แห่งสเปนกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ อุตสาหกรรมหนักที่เคยเป็นรากฐานสำคัญของเมือง อย่างการต่อเรือและการผลิตเหล็กกำลังซบเซาลงอย่างหนัก ผู้คนตกงานเป็นจำนวนมาก เมืองที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงาและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มันเหมือนกับว่าเมืองกำลังจะตาย ในขณะ Bilbao กำลังจมดิ่ง Guggenheim Foundation ซึ่งเป็นองค์กรศิลปะระดับโลกกำลังมองหาสถานที่สำหรับสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ในยุโรป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพลิกโฉมครั้งยิ่งใหญ่ FrankGehry สถาปนิกชาวอเมริกันเชื้อสายแคนาดา ผู้ซึ่งในขณะนั้นก็มีชื่อเสียงพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างระดับโลก เขาถูกเลือกให้เป็นผู้ออกกับแบบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ การตัดสินใจนี้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย เพราะเกรีมีชื่อเสียงในการออกแบบอาคารที่แปลกประหลาดและแหวกแนว ซึ่งสวนทางกับแนวคิดการออกแบบอาคารแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่ชอบสร้างสิ่งที่เหมือนกับที่คนอื่นสร้าง นั่นคือเอกลักษณ์ของเขา เกรีไม่ได้แค่คิดนอกกรอบ แต่เขาฉีกกรอบทิ้งไป เลยเขาเชื่อว่าสถาปัตยกรรมควรเป็นศิลปะที่จับต้องได้ สัมผัสได้ และสร้างความรู้สึกให้กับผู้คน ไม่ใช่ฟังก์ชันใช้งานเท่านั้น ผมอยากให้คนรู้สึกว่าอาคารมีชีวิต เขาเคยกล่าวไว้แนวคิดของเขา คือการนำแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปลาที่กำลังแหวกว่าย หรือแม้กระทั่งผ้าที่ถูกยับยุยี่ มาบิดเบี้ยวไปมาเพื่อค้นหารูปธงที่ใช่สำหรับ Bilbao ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และอุตสาหกรรมหนัก เขาต้องการสร้างสิ่งที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง สิ่งที่จะเป็นแสงสว่างให้กับเมือง เมื่อแนวคิดการออกแบบของเกรี่ถูกเปิดเผย มันสร้างความตกตะลึงให้กับทุกฝ่าย นี่มันอะไรกันเสียงอุทานของนักลงทุนคนหนึ่ง ดังขึ้นเมื่อเห็นโมเดลแรก มันดูเหมือนเศษเหล็กที่ถูกทิ้ง นักวิจารณ์สถาปัตยกรรมบางคนถึงกับส่ายหัวด้วยความไม่เชื่อ แนวคิดของเกรี่นั้นล้ำสมัยเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจในเวลานั้น เขานำเสนอรูปทรงที่โค้งมนไร้เหลี่ยมมุมวัสดุที่ใช้คือแผ่นไทเทเนียมที่ดูแปลกตา ซึ่งแตกต่างจากอาคารส่วนใหญ่ที่สร้างด้วยคอนกรีตและเหล็กกล้า ผู้บริหารกุกเกนไฮม์บางคนก็ยังลังเล มันจะ work จริงๆหรอ เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่ว แต่เกรี่ไม่ได้สนใจเขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง เขาตอบกลับอย่างใจเย็น แต่หนักแน่น มันคือการสร้างสรรค์ มันคืออนาคต เขาต้องเผชิญกับการต่อต้านมากมายทั้งจากนักการเมือง นักลงทุนและแม้กระทั่งชาวเมืองบางส่วน ที่มองว่ามันเป็นของแปลกและไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมเดิมของเมือง นี่ไม่ใช่ Bilbao ที่เรารู้จัก เสียงประท้วงความท้าทายไม่ได้มีแค่เรื่องแนวคิดที่แปลกใหม่เท่านั้น การสร้างอาคารที่มีรูปทรงซับซ้อนเช่นนี้ ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อน เกรี่และทีมงานของเขาได้นำโปรแกรม ซี ที ไอ เอ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการออกแบบเครื่องบิน มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบสถาปัตยกรรม นี่เป็นครั้งแรกที่โปรแกรมนี้ถูกนำมาใช้ในวงการก่อสร้าง มันเหมือนกับการสร้างเครื่องบินที่สามารถเดินได้ วิศวกรคนหนึ่งกล่าวติดตลก การใช้ ซี ที ไอ เอ ทำให้พวกเขาสามารถจำลองรูปทรงที่ซับซ้อน คำนวณโครงสร้าง และวางแผนการก่อสร้างได้อย่างแม่นยำ ทุกส่วนโค้ง ทุกแผ่นไทเทเนียม ถูกออกแบบมาอย่างละเอียด เพื่อให้เข้ากันได้อย่างไร้ที่ติ และเพื่อให้โครงสร้างทั้งหมดมีความแข็งแรงและปลอดภัย นี่คือความบ้าคลั่งทางวิศวกรรม ที่ต้องอาศัยความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในระดับสูงมาก พวกเขาไม่ได้แค่สร้างอาคาร แต่พวกเขากำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการก่อสร้าง การก่อสร้างกูเกนไฮม์ไม่ใช่แค่การสร้างอาคาร แต่เป็นการสร้างความรู้ใหม่ให้กับวงการสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมไปพร้อมๆกัน การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ท่ามกลางความตื่นเต้นและข้อกังขาจากผู้คนมากมาย กว่า สามพัน ตันของโครงสร้างเหล็ก และ สามหมื่นสามพัน แผ่นไทเทเนียม ถูกนำมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างพิถีพิถัน แผ่นไทเทเนียมแต่ละแผ่นถูกออกแบบมาให้มีรูปทรงที่แตกต่างกัน เพื่อให้สอดรับกับส่วนโค้งและส่วนเว้าของอาคารได้อย่างลงตัว มันเหมือนกับการประกอบจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์ หัวหน้าคนงานก่อสร้างคนหนึ่ง เล่าให้ฟัง แผ่นไทเทเนียมเหล่านี้ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังสะท้อนแสงอาทิตย์และแสงไฟในยามค่ำคืน สร้างมิติที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ทำให้ตัวอาคารดูมีชีวิตชีวา และนับเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งในด้านวัสดุศาสตร์ และเทคนิคการก่อสร้าง ทุกเช้าที่ดวงอาทิตย์ขึ้น อาคารแห่งนี้ก็จะเปล่งประกายสีทองอร่าม ราวกับประติมากรรมขนาดยักษ์ที่กำลังเคลื่อนไหว การก่อสร้างดำเนินไปอย่างไม่หยุดหย่อน ทีมงานต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย และปัญหาทางเทคนิคที่ไม่คาดฝัน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือกันของทีมงานทุกคน อาคารแห่งนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นทีละน้อย เราในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด GuggenheimMuseum Bilbao ได้เปิดประตูต้อนรับผู้คนเป็นครั้งแรก ท่ามกลางความตื่นเต้นและประวัติศาสตร์ที่กำลังถูกจารึกไว้ พระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีวอนคาร์ลอสที่หนึ่ง และสมเด็จพระราชินีโซเฟียแห่งสเปน เสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิด ผู้คนเรือนแสนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมแห่งนี้ มันเหลือเชื่อมาก ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เสียงอุทานของนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ดังขึ้นเมื่อเขามองเห็นอาคารตรงหน้า แสงอาทิตย์ที่สาดส่องกระทบแผ่นไทเทเนียมทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปล่งประกายราวกับอัญมณี มันคือความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่ของ FrankGehry แต่เป็นความสำเร็จของเมือง Bilbao ทั้งเมือง อาคารแห่งนี้ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังทำหลังจาก Guggenheimmuseum Bilbao เปิดทำการ เมือง Bilbao ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ปรากฏการณ์นี้ถูกขนานนามว่า Guggenheim Effect หรือปรากฏการณ์ Guggenheim นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ผู้คนนับล้านคนต่อปี โรงแรม ร้านอาหาร และร้านค้าต่างๆ ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด การจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด อัตราการว่างงานลดลงอย่างเห็นได้ชัด เศรษฐกิจของเมืองฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเกินความคาดหมาย เราไม่เคยคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเมืองได้มากขนาดนี้ นายกเทศมนตรีของ Bilbao กล่าวด้วยความประหลาดใจ GuggenheimMuseum Bilbao ไม่ได้เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ แต่เป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูเมือง เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เมืองอื่น ๆ ทั่วโลก หันมาให้ความสำคัญกับการออกแบบและสถาปัตยกรรม ในการพลิกฟื้นเมืองของตนเอง เกรี่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ศิลปะและสถาปัตยกรรมไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มีพลังที่จะ FrankGehry ได้รับรางวัลมากมายจากผลงาน GuggenheimMuseum Bilbao รวมถึง Pritzker Architecture Prize ซึ่งถือเป็นรางวัลโนเบลแห่งวงการสถาปัตยกรรม ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แต่สำหรับเขาแล้ว รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่ถ้วยรางวัล หรือใบประกาศเกียรติคุณ แต่เป็นสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า นั่นคือเมือง Bilbao ที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้คนที่เปี่ยมไปด้วยความสุข และอนาคตที่สดใสของเมืองนี้ ผมแค่ต้องการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เขาเคยกล่าวไว้ด้วยความถ่อมตน และผมดีใจที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน Guggenheimmuseum Bilbao ไม่ใช่แค่จุดสูงสุดในอาชีพของ Gehry แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และวิสัยทัศน์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ทุกคน ผลงานของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิก นักออกแบบ และนักสร้างสรรค์ทั่วโลก ให้กล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะแตกต่าง และกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ้าคุณมีความฝันจงทำมันให้เต็มที่ นี่คือข้อความที่ Gehry เรื่องราวของ FrankGehry และ GuggenheimMuseum Bilbao เป็นมากกว่าประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรม มันคือเรื่องราวของความเชื่อที่สามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง มันคือบทพิสูจน์ว่าความผิดพลาดและความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสรรค์ และความมุ่งมั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ ขอให้เรื่องราวของเกอรีเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ นั่นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะแต่งสรรค์ กล้าที่จะแตกต่าง และกล้าที่จะท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจะบ้าบิ่นที่สุด อาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เหมือนที่ GuggenheimMuseum Bilbao ได้เปลี่ยนแปลง Bilbao ให้กลายเป็นเมืองแห่งศิลปะและวัฒนธรรมอย่างสมบูรณ์ และคำทำนายที่ว่าสถาปัตยกรรมจะเปลี่ยนเมืองก็ได้เป็นจริงขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่คือเรื่องราวของ FrankGehry และ GuggenheimMuseum Bilbao ที่เราภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Artist Hist The World ของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิเศษ เกี่ยวกับศิลปินระดับโลกอีกไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ